สวัสดีค่ะ ภาคถัดมานะคะ เป็น grammar บ้างนะคะ หลักภาษาเนาะข้อที่ สิบสาม บอกว่า he จุดจุด a book when his friend จุดจุด him ดูจากคำตอบที่เขาให้มาใช่ไหมคะ ก็จะมีอ่านแล้วก็โทรมาหา เขาอ่านหนังสือเมื่อตอนที่เพื่อนโทรมาพอเห็น when ปุ๊บคุณนึกถึงอะไรรู้ไหมคะ คุณนึกถึงว่าเหตุการณ์หนึ่งกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในอดีต แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งเข้ามาแทรกใช่ไหมคะ หลัง when มักจะเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกก็คือ past simple tense ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะหมายถึงการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนั้นในอดีตใช่ไหมคะ ก็จะเป็น past continuous ก็เลยต้องเป็น was were ตามด้วย verb เติม ing อะ ดูเลยข้อไหนเข้า เข้ากับที่เราพูดมา เขาบอก he was reading a book when his friend called him ถูกต้องเลยนะคะ กำลังอ่านหนังสืออยู่ดีๆนะคะ เพื่อนโทรมาแทรกตอนนั้นนั่นเอง ถัดมาข้อที่ สิบสี่ ten dollars a small price to pay for something you truly happy ก็สิบดอลลาร์เนี่ยนะคะ มันเป็นราคาน้อยนิดที่ต้องจ่ายสำหรับบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เรา happy อย่างแท้จริงใช่ไหมคะหลายๆคนถูกหลอกเพราะว่า ten dollars คือเติม s ใช่ไหมคะ แต่เห็นตรงนี้หรือเปล่าว่า a small price to pay แปลว่าเป็นเงินจำนวนเดียว สิบดอลลาร์นะคะ ไม่ใช่นับทีละหนึ่งดอลลาร์สองดอลลาร์สามดอลลาร์หลายๆครั้งไม่ใช่นะคะ แปลว่าเงินหนึ่งก้อน เงินหนึ่งก้อน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นเอกพจน์ เอกพจน์ขออนุญาตตัด r r ออกไปใช่ไหมคะพอตัดออกไปปุ๊บก็เหลือ A กับ B ใช่ไหมคะ บอก ten dollars is a small price to pay for something สำหรับบางสิ่งบางอย่าง และอันนี้มี you truly happy ด้วยใช่ปะ ดังนั้นก็น่าจะเป็น for something makes for something that makes you ตรงนี้จะต้องเป็น clause แล้วนะคะ เพราะว่าสำหรับบางสิ่งบางอย่างที่ซึ่งทำให้คุณ happy อย่างแท้จริงใช่ไหมคะ ต้องเป็น that makes นั่นเองเป็น clause ที่เข้ามาขยายอีกที ถัดมา สิบห้า a hospital in our neighborhood now อุ้ยตายเห็นคำว่าขณะนี้ now อะ อันนี้น่าจะเป็น continuous ใช่ไหมคะ บอกว่าโรงพยาบาล ก็ต้องบอกว่าสร้างในหมู่บ้านของเราตอนนี้เนาะ and often traffic congestion บ่อยครั้งนะคะ รถติดจุดๆๆ around the area because of the ongoing work รถติดเนี่ยก็เกิดขึ้นแถวๆเนี้ยเพราะว่าเขายังสร้างกันอยู่ไม่เสร็จใช่ไหมคะ ดังนั้นอันดับแรกช่องที่หนึ่งตรงนี้เห็น now ก็ควรจะเป็นรูปของ continuous ขออนุญาตตัดข้อ A ออกไปเพราะดูหน้าตาไม่ใช่ continuous ใช่ไหมขอตัด C ออกไปเพราะดูหน้าตาไม่ใช่ continuous ใช่ไหมคะ เหลือ B กับ D ถามตัวเองว่าโรงพยาบาลสร้างหรือถูกสร้าง เออ สร้างหรือถูกสร้าง สร้างเองได้เหรอ สร้างเองไม่ได้ใช่ไหมคะ โรงพยาบาลต้องกำลังถูกสร้างอยู่ตอบข้อ D dog past เป็น passive แบบ present continuous นะคะ ถัดมาข้อที่ สิบหก Many French dishes are basically simple so they can take a long time to prepare แปลว่า dishes ไม่ได้แปลว่าจานชามนะคะ คืออาหารใช่ไหมคะ อาหารฝรั่งเศสหลายอย่างนะคะ มันมันเรียบง่ายอะ่ะ ดังนั้นอาหารเหล่านั้นน่ะก็เลยใช้เวลานานในการจัดเตรียม ดูความหมายง่ายใช้เวลานานง่ายจริงๆมันต้องใช้เวลาแป๊บเดียวใช่ไหมคะ French dishes อันนี้เป็น adjective ถูกแล้วขยาย dishes ใช่ไหม basically simple simple เป็น adjective อันนี้เป็น adverb ก็ถูกแล้ว so ตัวเชื่อมแปลว่าดังนั้นต้องเป็นเหตุเป็นผลกัน they can take หลัง can ก็เป็นกริยาดั้งเดิมไม่เติมอะไรก็ถูกแล้วข้อที่ผิดมันคือข้อนี้นะคะ เพราะว่าข้างหน้ากับข้างหลังมันขัดแย้งกันใช่ไหมคะ น่าจะแก้เป็น however นะครูว่า ใช่ไหม ก็ดูเรียบง่ายนะคะ อย่างไรก็ตามทำนาน ถัดมาข้อที่ สิบเจ็ด A man stopped me in the street ผู้ชายเนี่ยหยุดฉันในถนนใช่ปะ and asked แล้วก็ถาม if I knew where was the theater แล้วก็ถามว่าเอ่อโรงละครไปทางไหน A man stopped me เป็นอดีตโอเค in the street ในถนนได้นะคะ อยู่ท่ามกลางถนนเยอะๆ ใช่ไหมคะ asked มี and ตรงนี้ข้างหน้าเป็น verb สองข้างหลังเป็น verb สองเช่นกันขนานกันถูกต้อง แต่เห็น where was the theater เห็น was มาวางข้างหน้า the theater เป็นประโยคคำถามหรือเปล่า เอากริยาช่วยมาวางหน้าประธานแบบนี้เป็นประโยคคำถามหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ประโยคคำถาม ไม่ต้องเป็น where was the theater ก็แก้เป็น where เขียนไง the theater was แค่นี้นะคะ ถัดมาสิบแปด The weather is this summer is hotter than last year's เอ่อฤดูร้อนปีเนี้ยร้อนอะไรนะ Weather this summer is better อากาศในฤดูร้อนนี้ดีกว่า last year's weather ฤดูร้อนปีที่แล้ว with clearer sky ท้องฟ้าก็เอ่อ clear กว่า cooler breezes ลมก็เย็นกว่า less humidity ความชื้นก็น้อยกว่า making outdoor activities very more enjoyable for everyone ทำให้กิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยมันน่าสนุกสนานสำหรับทุกคนเลยใช่ไหมคะอะดังนั้นก็ last year's apostrophe s แปลว่า last year's weather เขาเขียนสั้นๆ เหลือแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วสังเกตดูขั้นกว่าขั้นกว่า less humidity ก็ขั้นกว่าใช่ไหมคะทำให้ก็ไม่มีอะไร making outdoor activities very more enjoyable ฮะ very กว่า more การเปรียบเทียบอืมตรงตรงเนี้ยแหละที่มันแปลกๆใช่ไหมคะ ครูว่าถ้าจะแก้นะคะก็แก้ได้สองอย่างก็กลายเป็นเอ่อ better than last year's weather ใช่ปะ making outdoor activities more enjoyable ตัด very ออกไปนะคะ ตัด very ออกไปก็ได้ หรือจะบอกว่า making outdoor activities very enjoyable ก็ได้นะคะ ตัดตัวใดตัวหนึ่งไม่ใช้ทั้งคู่นะคะ จะเป็น very enjoyable หรือ more enjoyable ครูว่าก็น่าจะได้นะ ถัดมาข้อที่ อ๋อ ตรงนี้เป็น cloze test นะคะ เติมคำใช่ไหมคะ ใช้ the most suitable word คำที่เหมาะสมที่สุด โอเค เรื่อง zoos people began to keep animals in zoos จุดๆ three thousand years ago คนเริ่มเอาสัตว์ไปไว้ในสวนสัตว์ประมาณ สามพัน ปีก่อน When the rulers of China opened an enormous zoo ก็คือเป็นผู้ปกครองของประเทศไชน่าเนี่ยก็กษัตริย์ใช่ปะเปิดสวนสวนสัตว์ใหญ่มาก called the Gardens of Intelligence เขาเรียกว่าสวนแห่งภูมิปัญญาคุณไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันนะ อะในภาษาจีนไม่รู้เขาใช้คำว่าอะไรสิบเก้าสิบเก้า keep the animal keep animals in zoos จุดจุดจุด three thousand years ago above เหนือลอยอยู่เหนือหัวเงี้ยเหรอ over more อันนี้ต้องมากกว่าใช่ปะมากกว่าน่าจะมี than ด้วยใช่ปะ beyond ดังนั้นตรงนี้ก็น่าจะแค่ over three thousand years ago กว่า สามพัน ปีที่แล้วนั่นเอง ก็กว่า สามพัน ปีที่แล้วมีการเปิดที่จีนก่อนนะ in many of the early zoos แล้วก็สวนสัตว์สมัยเริ่มแรกหลาย ๆ แห่ง animals จุดๆ to perform for the visitors perform ที่แปลว่าแสดง สัตว์เนี่ยจุดๆๆอะไรก็ไม่รู้เพื่อมาแสดงให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมนักท่องเที่ยวใช่ไหมยี่สิบ Two perform อะไรนะ Animals are ขอโทษเลื่อนไปเลื่อนมาเอ่อ animals จุดจุดจุด to perform โอเค Animals are taught animals were taught teach taught สัตว์ก็ต้องถูกสอนสิคะ แล้วก็ถูกกระทำขอตัดข้อ C กับ D ออกเพราะว่ารูปแบบไม่ใช่ passive voice ใช่ปะ passive voice มันจะต้องแบบ verb to be to be ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ใช่ไหมคะ อันนี้จะเรียกว่า passive voice เพราะฉะนั้นก็ต้องเหลือ A กับ B บังเอิญสมัยนู่นก็ต้องถูกกระทำในอดีต were taught นะอ่ะเขาบอกในอดีตนะคะ สัตว์ถูกสอนเพื่อที่จะมาแสดงให้กับ visitors This no longer จุดๆๆมันไม่อีกต่อไปแล้ว and it is accepted that แล้วก็เป็นที่ยอมรับว่า the purpose of zoos is for people to see animals behaving naturally ก็วัตถุประสงค์ของการมีสวนสัตว์เนี่ย มนุษย์จะได้ไปดูมันแบบธรรมชาติธรรมชาติ ยี่สิบเอ็ด this no longer ปัจจุบันเขาไม่ทำอย่างนั้นกันแล้ว no longer appears no longer becomes stays happens คือปัจจุบันมันไม่เกิดขึ้นแบบนั้นแล้ว คือไม่ไม่ฝึกมาแสดงให้มนุษย์ดูแล้ว ควรจะดูมันแบบอยู่แบบธรรมชาติมากกว่า ถัดมาบอก today most cities have a zoo or wildlife park ปัจจุบันนะคะ เมืองส่วนใหญ่ก็มีอะสวนสัตว์อะแต่ however not everybody approves of zoo แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับการมีสวนสัตว์เนาะ People who think that zoos are good are a good idea say คนที่คิดว่าสวนสัตว์ก็ดีเนี่ยเขาบอกว่า they จุดๆ us with the opportunity to learn about the natural world มีเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ธรรมชาติ be close to wild animals จะได้ใกล้ชิดกับสัตว์ป่าบ้างอ่ะเอ่อคนที่เห็นด้วยบอกว่า they จุดจุดจุด us สวนสัตว์มันจุดจุดจุดพวกเราสวนสัตว์มัน bring us offer us provide us give us เหมือนจะได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าอ่านต่อใช่ไหมคะ บอกว่า us with the opportunity something us with the opportunity อะไรใช้กับ with นะ ก็น่าจะเป็น provide ใช่ไหมคะ provide us with the opportunity นั่นเอง ก็ทำทำให้เรานะมีโอกาสเห็นมันเห็นสัตว์ป่าใกล้ๆนะคะ Both of these ทั้งคู่เลยเนี่ย ทั้ง หมดที่กล่าวมา would not be possible without zoos ซึ่งถ้าไม่มีสวนสัตว์ก็ทำไม่ได้ จุดๆ Some people disapprove of zoos because ก่อนหน้า ยี่สิบสาม เนี่ย พูดถึงคนที่เห็นด้วยว่ามีสวนสัตว์แล้วดี ข้างหลังข้อที่ ยี่สิบสาม มีคอมมาด้วยนะคะ พูดถึงคนที่ไม่เห็นด้วยว่ามีสวนสัตว์แล้วดี ความหมายขัดแย้งกัน อะไรใช้ในความหมายขัดแย้งกันนะคะ ยี่สิบสาม but on the other hand consequently furthermore คือมันมีคอมมาด้วยนะคะ ถ้าเป็น but จะไม่ได้ใช้คอมมานะคะ ดังนั้นขอตอบข้อที่ B ในทางตรงกันข้าม ในทางกลับกัน แต่ถ้า consequently มันจะต้องตามด้วยผลลัพธ์ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ก็คือ furthermore มากไปกว่านั้นยิ่งไปกว่านั้น เนาะตอบข้อที่ B on the other hand ในทางตรงกันข้ามคนที่ disapprove เนี่ย because they believe เชื่อว่า it's wrong to put animals in cages and argue that zoos that in zoos มันผิดอะจะเอามันไปใส่กรงแล้วก็โต้แย้งว่าในสวนสัตว์อะ which are not managed ไม่ได้ถูกจัดการให้จุดๆ animals live in dirty conditions and eat unsuitable food สัตว์ก็อยู่ในสภาพที่สกปรกไม่พอนะคะ กินอาหารที่ไม่เหมาะกับมันด้วยนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่า zoos which are not managed ไม่ได้ถูกจัดการอย่าง อย่าง cooperate cooperatively คือไม่ได้ร่วมมือกัน moderately คือทางกลางๆ luxuriously อย่างหรูหรา properly อย่างเหมาะสม ก็น่าจะเป็นข้อนี้แหละค่ะ คือสวนสัตว์ไม่ได้ถูกจัดการอย่างเหมาะสม ก็เลยสัตว์อยู่อาศัยแบบ dirty แล้วก็อาหารก็ไม่เหมาะด้วยนะคะ ถัดมาเป็น reading นะคะ reading อันแรกบอก parents อันนี้เป็น notice ถึงพ่อแม่นะคะ complete and return your child's form for next month's school trip by Friday ให้เราอะกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาแบบฟอร์มกลับไปที่โรงเรียนนะคะสำหรับ school trip ก็คือการเดินทางทัศนศึกษาของโรงเรียนเดือนหน้า by Friday คือภายในวันศุกร์นะจ๊ะ ไม่เกินวันศุกร์นะคะ Which statement is correct? ข้อใดถูก A บอก Parents must return forms this week if their child is going on Friday's trip. Parents ต้องคืนแบบฟอร์มสัปดาห์นี้เลยนะคะ ถ้าลูกของเขาจะเดินทางไปกับโรงเรียนด้วย แล้วถ้าไม่เดินทางล่ะคะ ก็ต้องคืนไหมคะ ก็ต้องคืนเหมือนกัน เพราะไอ้ complete ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อ A เก็บไว้ก่อน ข้อที่ B parents cannot go on next month's trip พ่อแม่ไปไม่ได้นะคะ unless they return their forms by Friday ยกเว้นแต่ว่าเขาอะจะเอาแบบฟอร์มมาคืนภายในวันศุกร์พ่อแม่ไม่ไปอยู่แล้วมั้งคะเด็กๆไปใช่ไหมคะ ข้อที่ C students must be accompanied by their parents เด็กๆต้องถูกพาไปโดยพ่อแม่นะคะ during the school trip ไม่ได้บอกนะคะ ไปกับโรงเรียนหรือเปล่า ข้อที่ D the last day for returning completed forms for the trip is Friday วันสุดท้ายในการเอาแบบฟอร์มที่กรอกเสร็จเรียบร้อยมาคืนก็คือวันศุกร์ข้อที่ D นี่แหละ ถูกต้องที่สุด เนาะถัดมา Mom, could you pick up my skirt from the dry cleaners when you collect your jacket? แม่จ๋าสามารถไปรับกระโปรงหนูที่ร้านซักแห้งให้หน่อยได้ไหมตอนที่แม่น่ะ ไปรับเสื้อแจ็คเก็ตของแม่กลับมา I will pay you back this evening เดี๋ยวจะจ่ายเงินคืนให้ตอนเย็นนะ ขอบคุณมาก อ่ะ ลูกเขียนบอกแม่ใช่ไหมคะ What is Sonia's mother do? แม่ทำอะไร เออ แม่จะทำอะไร A She will receive money for the dry cleaning from Sonia tonight. แม่จะได้รับเงินสำหรับการซักแห้งจากลูกในคืนนี้ อืม ข้อที่ B She will fetch Sonia's jacket from the dry cleaners for her. จะไปรับแจ็คเก็ตของลูกจาก dry cleaners ฮะ skirt ไม่ใช่เหรอ ข้อนี้ผิด ข้อที่ C she will deliver her own clothes to the dry cleaners แม่จะส่งเสื้อผ้าตัวเองไปที่ซักแห้ง อืม เปล่านะคะ จะไปรับแจ็คเก็ตนะคะ She will pay Sonia back in the evening จะจ่ายเงินให้ลูก ไม่จ่ายเงินให้ลูกนะคะ ลูกจะจ่ายเงินให้แม่นะคะ She will receive money นั่นเอง เพราะว่าไปจ่ายเงินแทนลูกในคืนนี้ evening ถัดมาข้อที่ โอ้ อ่านยาวเลยอ่ะ reading อ่ะ มาอ่านกัน เขาบอกให้ read carefully. Most city parks are places where you can escape from big ugly structures of metal. ก็สวนสาธารณะในเมืองนะคะ จะเป็นที่ที่แบบเราสามารถหลบหนีจากอาคารใหญ่ๆ ตึกใหญ่ๆ ที่แบบน่าเกลียดได้นะอ่า and stone หลบหนีจากแบบสิ่งก่อสร้างอ่ะ The Manhattan High Line is different อ่ะ อันนี้เป็นชื่อของสวนสาธารณะของเขานะคะ ชื่อว่า Manhattan High Line ต่างกัน Raised twenty-five feet above the ground มันยกพื้นขึ้นไปสูงกว่าพื้นเนี่ยยี่สิบห้า ฟุตนะคะ โอ้โหสวนสาธารณะลอยฟ้าเหรอ This massive metal structure once supported a rail line อ่ะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โครงสร้างเหล็กที่ว่านะคะ ครั้งหนึ่งอ่ะ มันเคยเป็นรางรถไฟ The line opened in nineteen thirty-four ซึ่งรถไฟสายนั้นนะคะ เปิดสมัย หนึ่งเก้าสามสี่ นะคะ to bring trains directly into factories and warehouses เป็นสายรถไฟซึ่งนำเอารถไฟวิ่งเข้าสู่โรงงานแล้วก็โกดังสินค้าต่างๆ สมัยก่อนแบบเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมนะ It was hardly used after the, the nineteen sixties แล้วหลังจาก หนึ่งเก้าหกศูนย์ S เนี่ยนะปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ กว่าๆก็แทบไม่เคยได้ใช้รถไฟสายนี้อีกเลย And much of it was torn down แล้วก็หลาย ๆ ส่วนของรางอะ มันก็ถูกทำลายลง However อย่างไรก็ตาม one stretch remained in a region of Manhattan called Chelsea อย่างไรก็ตามมันยังมีส่วนหนึ่งที่คงเหลืออยู่เนาะในพื้นที่ของแมนฮัตตันซึ่งเรียกว่าเชลซีเนาะแมนฮัตตันคือเป็นเกาะใหญ่นะคะ ตรงเนี้ยมันยังมีสิ่งเนี้ยหลงเหลืออยู่รางเนี่ยหลงเหลืออยู่ Chelsea was becoming more and more upmarket as restaurants, art gallery, art galleries and apartments were built. แล้วย่านเนี้ยมันเจริญขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นย่านชุมชนตะลงตลาดมีร้านอาหาร art galleries apartment ถูกสร้างขึ้นมากมาย but the ugly railway structure remained as a dead weight อืม แต่รางรถไฟเก่าน่าเกลียดผุแบบขึ้นสนิมอะไรเงี้ยเนาะ มันยังคงอยู่อะค่ะ เป็น dead weight อะ เดี๋ยวเขาต้องถามแน่ dead weight คือน้ำหนักซึ่งตายไปแล้ว <laughs> แปลว่าอะไร แปลว่ามันใหญ่อะแต่มันใช้การอะไรไม่ได้ อยู่ อยู่อย่างนั้นอะเกะกะลูกตามาก เป็น dead weight อยู่อย่างนั้น Everyone knew that at some time it would have to be removed ทุกคนสัญจรไปมารู้ว่ามันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เพราะมันเป็นซากซึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองใหญ่ เดี๋ยววันหนึ่งอะมันจะต้องถูกกำจัดแน่ๆ But the High Line was not destroyed แต่มันไม่ถูกทำลายสักทีนะคะ In fact, now the old rail line serves as one of the most ซึ่งในความเป็นจริงปัจจุบันก็ไม่ถูกทำลายนะคะ มันกลายเป็น serves as คือทำหน้าที่เป็น one of the most peaceful places in the city เป็นที่ที่สงบที่สุดที่หนึ่งในเมืองนี้เลยนะ It holds an elevated park elevated คือยกระดับที่ก่อนหน้านี้บอกว่า raised ใช่ปะมันทำหน้าที่เป็นสวนสาธารณะที่ยกพื้นขึ้นน่ะ with carefully tended gardens แปลว่าแล้วสวนเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีเลยนะสวนในนั้นน่ะ a promenade and great views of the city.
มันกลายเป็นที่ที่แบบชมวิวเมืองได้ดีไปเดินเล่นก็แบบชิลมากเลยที่เนี่ย The idea of converting the rail line to a park ก็ความคิดในการ convert คือเปลี่ยนจากรางรถไฟให้กลายเป็นสวนสาธารณะนะ came from Joshua David and Robert Hammond มาจากสองคนนี้นะคะ In nineteen ninety-nine they attended a community meeting สองคนเนี้ยหนึ่งเก้าเก้าเก้า ปีนั้นเขาไปเข้าร่วมการประชุมของชุมชนเนาะ to decide the fate of the High Line เพื่อที่จะตัดสินใจว่า แล้วชะตากรรมโชคชะตาของ High Line เจ้าโครงสร้างที่น่าเกลียดกลางเมือง มันจะต้องทำยังไง David and Hammond were the only people at the meeting ซึ่ง meeting ก็หลายคนใช่ไหมแต่สองคนเนี้ยเป็นแค่สองคนที่ interested in giving the historical structure in saving the historical structure สนใจว่าเราควรจะเก็บให้มันเป็นโครงสร้างทางประวัติศาสตร์ นอกนั้นเขาไม่ได้คิดอย่างนี้นะคะ Later on หลังจากนั้น when they asked railway officials พอเขาไปถามไปขอให้เจ้าหน้าที่ที่ดูรางรถไฟอะ to take them up to look at the High Line อะ ขอให้พาขึ้นไปดูหน่อยว่าข้างบนมันเป็นยังไง They saw a mile and a half with wildflowers growing โอ้ พอขึ้นไปมีดอกไม้ป่า ระยะทางที่ดอกไม้ขึ้นน่ะไมล์ครึ่ง ไกลมากดอกไม้ขึ้นสวยมากเลยอะ in the middle of the city อยู่กลางเมือง โอ้โห กลางเมืองนิวยอร์กคือมันมีแต่ structure มีแต่ buildings ใช่ปะอันนี้มีดอกไม้ป่านะคะ ขึ้นยาวหนึ่งไมล์ครึ่งไม่ใช่กิโลครึ่งนะหนึ่งไมล์ครึ่ง And they realized that ตระหนักว่า the High Line had potential to become a park เอาที่นี่มี potential ศักยภาพจะกลายเป็นสวนสาธารณะได้นะ There was growing interest in improving urban centers แล้วตอนนั้นนะคะมันมี growing interest ความสนใจที่มากขึ้น ที่จะปรับปรุงศูนย์กลางกลางเมืองอะปรับปรุงเมืองเนาะ And so the project quickly gathered momentum โปรเจกต์ก็เลย momentum ก็คือได้รับแรงผลักดันอย่างรวดเร็วพอคนเริ่มมาสนใจอยากทำให้เมืองมีพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย and funds แล้วเงินทุนต่างๆ for construction were easily obtained ก็เลยหาเงินทุนได้ง่าย เพราะว่าผู้คนอยากปรับปรุงพื้นที่กลางเมืองให้มันน่าอยู่ The first section of the High Line opened in two thousand nine ซึ่งส่วนแรกนะคะมันใหญ่ค่อยๆเปิดบริการทีละส่วนเนาะเปิดปี สองพันเก้า and immediately became popular with tourists and locals alike ก็นักท่องเที่ยวคนท้องถิ่นนิยมมาก Each part of the park has a different atmosphere แต่ละส่วนนะคะมีบรรยากาศต่างๆกัน Some areas uh, are like balconies with wonderful city views บางที่นะคะมันเหมือนกับเป็นระเบียงยื่นออกไปชมวิวที่สวยมาก where the rail line goes between buildings แล้วมันมีที่ที่แบบรถไฟอ่ะมันเข้าไประหว่างตึกต่างๆ ระหว่าง trees ต้นไม้ are densely planted ต้นไม้ก็ปลูกอย่างหนาแน่นนะ เขาบอกว่า other sections have wide lawns ส่วนบางส่วนนะคะ มีสนามหญ้ากว้างๆ walkways planted with wild flowers มีทางเดินมีดอกไม้ Only the final section remains the way it has been for the last fifty years มีแค่ส่วนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ที่แบบเป็นเหมือนที่มันเคยเป็นเมื่อ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา A railway line overgrown with weeds ซึ่งส่วนเนี้ยค่ะสายเอ่อเส้นทางเขาเรียกว่าอะไรนะ รางรถไฟอะ overgrown ก็คือถูกถูกวัชพืชเนี่ยปกคลุมเต็มไปหมดเลยอ่ะ What is the passage mainly about? Main idea ใช่ไหม Starting a new train line เริ่มรถไฟสายใหม่ ไม่ใช่เลย ถัดมาบอก improving city transport transport แปลว่าเอ่อการขนส่ง การยะการเขาเรียกว่าอะไรการขนส่งเอ่อหรือยานพาหนะใช่ไหมคะ มีการปรับปรุงการขนส่งในเมืองแห่งใหม่ ไม่ได้ใช่เลยนะคะ อันนี้มันเป็นรางรถไฟเก่า นี่ไม่ขนส่งนะคะ นี่สวนสาธารณะ ตัดออกสองข้อเลยนะคะ C an unlikely place for a park เป็นที่ที่ไม่น่าจะเป็นสวนสาธารณะได้ หรือเอ่อ restoring a historical monument monument อนุสาวรีย์เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ตอบข้อ C Dead weight คืออะไร โอ้ยตายละคอมครูมันเป็นขาวๆ Something with potential to be better บางสิ่งที่มีศักยภาพว่ามันจะดีขึ้น dead เลยนะ ไม่มีศักยภาพอะไรทั้งสิ้นนะคะ Something with historical value เป็นสิ่งที่มีมูลค่าทางประวัติศาสตร์ ไม่มีมูลค่านะคะ dead Something useless เออ ไร้ค่า slows progress มีความเคลื่อนไหวอย่างช้าๆน้อย เออ which slows progress ไม่ใช่มีความเคลื่อนไหวพูดว่าไงดี ทำให้ความก้าวหน้าเป็นไปได้ช้า ไป slows progress ไป slow ความก้าวหน้าอีกคือแบบมันเป็นตัวถ่วงนะคะ Something which is a danger to people เป็นสิ่งที่อันตราย ไม่ได้อันตรายนะคะ แต่ว่ามันไร้ค่า ไม่ได้ทำให้มันอะไรดีขึ้นเนาะบดบังทัศนียภาพ Why were people easily persuaded by David and Hammond's idea? ทำไมคนถูกโน้มน้าวโดยไอเดียของสองคนนี้ได้ง่าย เพราะว่าสมัยนั้น ยุคนั้นน่ะคิดเกิดอยากปรับปรุง urban center ใช่ปะ They wanted to see the wildflowers too อยากเห็นดอกไม้เหมือนกัน เลยหาเงินได้ง่ายเงี้ยเหรอ เลยหาเงินมาปรับปรุงได้ง่ายเงี้ยเหรอ They realized the High Line has historical value ที่ persuade ได้ง่ายก็เพราะว่าเห็นว่า High Line เนี่ยมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ หรือ C they wanted to make cities nicer places เพราะว่าผู้คนทั่วไปก็อยากทำให้เมืองมัน nicer ดีขึ้น They knew that funds were available เพราะรู้ว่าเงินเนี่ยมันมีอยู่นะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะเขาเห็นด้วยเงินมันจึงหาง่าย ที่คนเห็นด้วยเพราะว่าสมัยนั้นน่ะเขาต้องการทำให้มันเป็น urban centers improve urban centers ใช่ปะสามสิบ the the last paragraph emphasizes that paragraph สุดท้าย เน้นว่าสวนสาธารณะแห่งนี้มัน popular with tourists เอ่อผู้นักท่องเที่ยวไปเยอะ varied in its design มีการออกแบบที่ต่างๆกัน similar to how it used to be คล้ายๆกับที่มันเคยเป็น อันนั้นมัน section สุดท้ายใช่ไหม มีอันที่หนึ่งมี balcony ชมวิวได้สองมีดอกไม้ป่าทางเดินสามคงอยู่เหมือนเดิม ข้อที่ D like natural countryside ไม่มีพูดถึงชนบทอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีบอกว่าการออกแบบเนี่ยมีส่วนที่หนึ่งแบบนี้ส่วนที่สองแบบนี้ส่วนที่สามแบบนี้เดี๋ยวครูขอดูอีกทีนะคะสามสิบนี่นะคะ paragraph สุดท้ายมันเริ่มจากตรงไหนอะ น่าจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ อันนี้หมดใช่ไหมคะ อ่า เริ่มจากหน้านี้นะคะ the first section of the High Line นี่นะคะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม จบแล้วจ้า น่าจะ เอ่อ เข้าใจที่อธิบายน้องไม่ได้อธิบายแบบละเอียดยิบนะคะ แต่ว่าน่าจะได้ใจความแล้วก็หายข้องใจได้สำหรับคนที่เลือกข้อที่คิดว่าน่าจะไม่ถูกไปเนาะ โอเค มีอะไรหลังไมค์มาถามได้นะคะ บ๊ายบาย